ในพุทธกาลสมัยหลังจากที่พระบรมศาสดาตรัสรู้สู่พระบรมสัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศธรรมะแผ่ไพศาลไปทั่วชมพูทวีป วาระนั้นแม้มีผู้ให้การเคารพเลื่อมใสพระพุทธองค์ ทุกชั้นวรรณะเดินทางหลั่งไหลมายังพระเชตวันมหาวิหาร อันเป็นธรรมสถานแห่งองค์พระศาสดาเพื่อถวายตัวเป็นพุทธสาวกเป็นจำนวนมาก แต่ทว่ายังมีผู้ที่อิจฉาริษยาคอยให้ร้ายกระทำการอันไม่บังควรให้เกิดแก่พระพุทธองค์ ซึ่งต่างแจ้งประจักษ์กันดีในหมู่สาวกว่าภิกษุผู้นั้นคือพระเทวทัตผู้มีมานะทิฏฐิ และสาเหตุที่เป็นเช่นนี้ด้วยเพราะบุพกรรมกระทำร่วมกันมาในอดีตชาตินั่นเอง เหตุพระเทวทัตกระทำการอันไม่บังควรแก่พระพุทธองค์เป็นที่กล่าวโทษในภิกษุ พระพุทธองค์จึงทรงปรารภถึงพระเทวทัต ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนพระเทวทัตนี้ก็ไม่อาจเป็นผู้แม้จะกระทำความสะดุ้งกลัวแก่เรามาแล้วเช่นกัน แล้วพระพุทธองค์ทรงนำเอาสาลิยชาดกมาสาธกแก่เหล่าภิกษุทั้งหลายดังนี้ ในอดีตกาล ณ พาราณสีมหานคร อันมีพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติ ชาวเมืองทั้งหลายต่างอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ในวาระเดียวกันนั้น พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นลูกชายพ่อค้าในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ครั้นในวัยเด็กมีอายุประมาณได้ 7-8 ขวบ ขณะนั้นกำลังวิ่งเล่นซุกซนตามประสาเด็กน้อยใต้ต้นไม้หน้าบ้านกับเพื่อนวัยเดียวกันอย่างสนุกสนาน
มาเล่นกันเถอะ
สนุกจังเลยสนุกจังเลย
มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
ในระหว่างที่พวกเด็กๆพูดคุยกันอยู่นั่นเอง ได้มีหมอพิการคนหนึ่งไม่ได้ทำงานอะไร เดินผ่านมาท่ามกลางเด็กน้อย
โอ้ย พระอาทิตย์เนี่ยมันดวงโตขึ้นทุกวันทุกวันหรือยังไงกันนะ มันร้อนในใจจริงๆ ร้อนขึ้นทุกวันทุกวัน เอ้ย พอดีละ เฮ้ย มานั่งหลบแดดใต้ต้นไม้นี้สักหน่อย มาเล่นกันเถอะ
สนุกจังเลยสนุกจังเลย
มาเล่นไอ้พวกเจ้าเด็ก เล่นอะไรกันเนี่ย หลบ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 ไปเดี๋ยวนี้นะ โห
คนแก่จากที่ไหนเนี่ย อยู่ดีๆก็มาไล่พวกเรา
ข้าจะนั่งตรงนี้หลบแดดซะหน่อย เฮ้ยน่ารำคาญจริงๆ
กำลังเล่นกันอย่างสนุกเลย
ใช่กำลังเล่นอย่างสนุกเลยอยู่ดีๆก็มาไล่พวกเราซะงั้นเนี่ยโหคนแก่ภาษาอะไรเนี่ยไปเล่นที่อื่นไป คนยิ่งร้อนๆอยู่โอ้ยน่ารำคาญจริงเด็กพวกนี้เนี่ยโอ้ไปกันเถอะพวกเราไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลยแบบเนี้ย
ทันใดนั่นเอง หมอพิการก็เหลือบไปเห็นงูกำลังเลื้อยเข้าไปในโพรงต้นไม้ ด้วยความเจ้าเล่ห์เขาจึงคิดวางแผนการร้ายขึ้นในใจ
ถ้าเราหลอกให้เด็กพวกนี้มันโดนงูกัด จากนั้นเราก็เข้าไปรักษา เราก็จะได้เงินค่าจ้างรักษามาเป็นค่าปากค่าท้อง ดีเหมือนกันช่วงนี้ยิ่งไม่ค่อยมีงานอดอยากปากแห้งมานาน ต้องใช้วิธีนี้แหละ <laughs> นี่ พวกเจ้าน่ะมานี่สิ ข้ามีอะไรจะบอก
มีอะไรเหรอท่าน
อะไรอีกอ่ะฮะจะหลอกพวกเราอีกหรือเปล่าเนี่ย พวกเจ้าอ่ะเห็นโพรงไม้นั่นไหม
ฮะ อยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ตรงไหนท่าน
ก็นั่นไงโพรงนั่นไง
อ๋อนั่นไงนั่นไง
นั่นแหละ เมื่อกี้เนี่ยข้าเห็นแม่นกสาลิกาเพิ่งคาบแมลงเข้าไป แสดงว่าในนั้นต้องมีลูกนกสาลิกาอยู่แน่ๆ
อู้ นกสาลิกาเหรอกำลังอยากได้อยู่พอดีเลย
ถ้าพวกเจ้าอยากได้นะก็ปีนขึ้นไปเอา มันไม่ได้สูงอะไรหรอกเฮ้ยไม่สูงเลยเดี๋ยวข้านั่งดูให้เป็นอะไรขึ้นมาแล้วข้าจะรักษาให้เองไม่ต้องกลัว
เด็กน้อยลูกพ่อค้าไม่ได้เฉลียวใจเลยแม้แต่น้อย พลางก็ใช้สองมือโอบรอบต้นไม้ค่อยๆปีนขึ้นไป หวังจะจับเอาเจ้าลูกนกสาลิกา
อึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ เสร็จข้าละเจ้าลูกนก มาเป็นสัตว์เลี้ยงของข้าซะดีกว่า <laughs> เอ้ยอึบเอ้ย ไหนดูสิว่าเจ้าเนี่ยมีกี่ตัว
ในที่สุดลูกพ่อค้าก็ปีนมาจนถึงโพรงไม้ ไม่รอช้าใช้มือล้วงเข้าไปในโพรงทันที
เออทำไมนกมันตัวใหญ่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 เฮ้ยเฮ้ยนี่มันงูนี่
งูมันจะตอดนะระวังด้วยงู
งูช่วย น่ากลัว ระวังงูตอดนะพี่มันจะตอดเอานะพี่หลบนะหลบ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 
เดชะบุญ ลูกพ่อค้าจับถูกคองูเห่า เขารีบเหวี่ยงทิ้งทันที ด้วยบุพกรรมที่ทำร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน ลูกพ่อค้าเหวี่ยงงูเห่ามาทางหมอพิการพอดี
ว้ายเหวี่ยงมาทางนี้ทำไมโอ้ยสวยนะตูงู
งูพิษพันคอหมอพิการแล้วฝังคมเขี้ยวฉีดพิษร้าย หมอพิการดิ้นทุรนทุรายอย่างทรมานมิสามารถเยียวยาได้ทันและสิ้นใจตายไปในที่สุด พระพุทธองค์เมื่อตรัสอดีตนิทานจบแล้ว จึงตรัสพระคาถาว่า ผู้ใดประทุษร้ายคนไม่ประทุษร้าย ผู้บริสุทธิ์ ผู้ไม่มีความผิด บาปย่อมกลับมาถึงคนพาลนั่นเอง เหมือนละอองฝุ่นที่บุคคลซัดไปทวนลม ย่อมกลับมากระทบเขาเองฉันนั้น ในพุทธกาลสมัยต่อมา หมอพิการกำเนิดเป็นพระเทวทัต ลูกพ่อค้าเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า